ผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของการแพ้ท้องนะครับก็มีคนไข้รายหนึ่งนะอายุประมาณ อายุสักสามสิบประมาณนี้นะก็อายุครรภ์ประมาณสิบสัปดาห์มาด้วยโรงพยาบาลด้วยเรื่อง การคลื่นไส้อาเจียนแบบรุนแรงแล้วก็กินไม่ได้เลยสองวันนี้เขาก็เป็นแบบนี้มาเหมือนกันแต่ว่าเขาพอกินได้เพราะว่าค่าเบต้า ซี จี หรือว่าค่าการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะ double ทุกๆสองวันนะหรือว่าสองเท่าทุกๆสองวันแต่ว่ามันจะไปสูงสุดตอนอายุครรภ์ประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์ตอนนั้น ผลเลือดจะเป็นแสนนะนะเป็นแสนประมาณ แปดหมื่น ถึงแสน แล้วก็คงอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งก็ประมาณสิบสอง สิบถึงสิบสอง สัปดาห์อะไรอย่างนั้นก็ต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้สามเดือนขึ้นไปมักจะอาการ แพ้ท้องก็จะลดลง แต่ไม่ใช่หายไปนะครับเพราะบางคนเนี่ยแบบว่าตั้งครรภ์มาได้ หกเจ็ด สัปดาห์ มองเห็นตัวเด็กเห็นเงาหัวใจเต้นแล้วอยู่ๆว่า เฮ้ยอาการ แพ้ท้องหายไป อันนี้ต้องระวังเพราะว่าเวลาเราไปดูอัลตราซาวด์จริงๆเนี่ยพวกที่เด็กตายในครรภ์เนี่ยทารกเสียชีวิตในครรภ์เนี่ย ในอายุครรภ์น้อยๆเนี่ยอาการแพ้ท้อง เป็นอาการที่ดีนะครับมันจะหายไป อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องระวังสำหรับคนไข้รายนี้ที่เวลาเราแพ้ท้องหนักๆเนี่ยเราต้องให้น้ำเกลือให้เพราะเราจะขาดน้ำกับขาด ไอ้พวกเกลือแร่นะครับเกลือแร่มันจะไม่สมดุล ถ้าเราทิ้งไว้เราจะเข้าสู่ภาวะที่แย่เลยเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ ไม่ทิ้งไว้จนจนสภาพเขาแย่ก็มาให้น้ำเกลือนะครับประมาณสักสามขวดนะเขาก็จะกลับมาเป็นแบบปกติแต่คนที่แพ้ท้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ พอเราให้น้ำเกลือสักพักหนึ่งเนี่ยจะอยู่สักครั้งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เพราะฉะนั้นเราก็ พยายามที่จะให้น้ำเกลือใน ในคลินิกดีกว่าเพราะว่าการให้น้ำเกลือในคลินิกนั้นราคาจะถูก แต่ให้น้ำเกลือในโรงพยาบาลก็จะ เป็นหมื่นนะก็เราก็ต้อง ต้องคิดดูให้ดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาพูดเรื่องการแพ้ท้องเนี่ยมันเป็นลักษณะของ การตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์นะยกเว้นว่าแพ้ท้องหนักมาก แล้วเรายังไม่เคยดูอัลตราซาวด์เราก็ต้องระวังเรื่องระวังเรื่อง ครรภ์ไข่ปลาอุก นะครับเพราะครรภ์ไข่ปลาอุกเนี่ยมันจะเป็นการตั้งครรภ์มันจะเป็นแบบเม็ดสาคูเต็มไปหมดเต็มในท้องเลย นะเพราะว่ามันเกิดจากสเปิร์มและไข่แบ่งตัวผิดปกติหรือว่าสเปิร์มเข้าปฏิสนธิสองตัวอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดการ เจริญในโพรงมดลูกเป็นแบบเม็ดสาคูเต็มไปหมดเลยแล้วเจริญอย่างรวดเร็วมดลูกจะใหญ่กว่าอายุครรภ์ แล้วคนไข้บางทีก็มีเลือดออก แต่มีอาการแพ้ท้องอย่างมาก นะ แต่ถ้าเราเจาะเลือดมันจะบางทีขึ้นเป็นล้านเลย นะให้เราเนี่ยถ้าขึ้นเป็นล้านแน่ใจได้เลยว่าเป็นเป็นครรภ์ไข่ปลาอุก พวกนี้ก็จะใช้การดูด ทิ้ง แต่สำหรับคนไข้ที่ทั่วๆไปที่เป็นแบบอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรง เราต้องให้คนไข้นอนโรงพยาบาลแล้วให้น้ำเกลือ นะครับแล้วก็ให้วิตามิน แล้วก็ให้อาจจะให้เกลือแร่แล้วก็หรือว่าไม่ต้องให้ก็ได้เพราะว่า ไอ้ตัวน้ำน้ำเกลือที่เราให้เนี่ยมันก็จะทดแทนได้ ก็ได้ทั้งน้ำได้ทั้งเกลือแร่พลังงาน ก็โอเคคนไข้ก็กลับบ้านแล้วก็อยู่ หมายถึงว่ามีอาการที่ปกติในประมาณหนึ่งสัปดาห์